หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล ชาวเคนต์เป็นชนนอกถิ่นกลุ่มแรกที่ได้เข้ามารุกรานแผ่นดินส่วนที่เป็นโปรตุเกส ชาวเคนต์อพยพมาจากภูมิภาคยุโรปตอนกลาง เดินทางเข้ามาหลายละลอกด้วยกัน มีทั้งเข้ามาปล้นฆ่า แย่งชิง และบางพวกก็ใช้วิธีการแต่งงานข้ามเผ่ากับชาวไอบีเรียท้องถิ่น นักสำรวจชาวกรีกในยุคนั้นตั้งชื่อภูมิภาคนี้ว่า ดินแดนแห่งพญางู เนื่องจากชนพื้นเมืองที่นั่นนับถืองูพิษ ต่อมา สองร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ชาวคาเทจก็เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานตามแนวชายฝั่งบนคาบสมุทรไอบีเรีย ในช่วงนี้ยังปรากฏมีเผ่าย่อยๆ หลายเผ่า อาศัยกระจัดกระจายกันไปในดินแดน โดยพบว่าชนกลุ่มใหญ่มักจะเป็นชาวลูซิทาเนีย อาศัยอยู่ระหว่างแม่น้ำดูโร และแม่น้ำเทโฮ นอกจากนี้ก็มีชาวแคเลคาย อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำดูโร รวมอยู่กับเผ่าอื่นๆ รวมถึงชาวโคนิอาย ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนใต้ของโปรตุเกสมาเป็นเวลานาน ประมาณ สองร้อยสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ทหารชาวโรมันชุดแรกก็เข้ามาทำการรุกรานคาบสมุทรไอบีเรีย และขับไล่ชาวคาเทจออกไปในช่วงระหว่างสงครามพิวนิก โดยการพิชิตโปรตุเกสของชาวโรมันเริ่มต้นขึ้นทางตอนใต้ขึ้นมา ซึ่งในตอนใต้นี้เองที่ทำให้พวกโรมันได้พบกับชาวพื้นเมืองที่เป็นมิตร เผ่าแรกคือเผ่าโคนิไอ หลายทศวรรษต่อมา ชาวโรมันก็ค่อยๆขยายวงแหวนแห่งการปกครองออกไป แต่ในที่สุดเมื่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาลก็เกิดการกบฏขึ้นทางตอนเหนือ โดยชาวลูซิเทเนีย ชนพื้นเมืองพวกนี้สามารถตรึงกำลังพวกโรมันเอาไว้ได้ ต่อจากนั้นก็ได้ทำการยึดอาณาเขตคืนมาจากชาวโรมัน และปล้นสะดมเมืองโคนิทอจิส ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเผ่าโคนิไอ ด้วยเหตุผลที่ว่าชาวโคนิไอนี้ผูกมิตรชิดเชื้อกับโรม ผู้นำของชาวลูซิทาเนียที่ชื่อวิเลติอุส เป็นผู้นำการขับไล่ทหารโรมันออกจากคาบสมุทรไอบีเรีย ทำให้โรมต้องส่งกองทหารโรมันมาเป็นจำนวนมาก แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ต่อมาทางโรมจึงทำการประนีประนอม โดยการเปลี่ยนสัญชาติชาวลูซิทาเนียให้เป็นชาวโรมัน ด้วยการมอบสิทธิลาตินให้กับชาวลูซิทาเนียในปีคริสตศักราชที่ เจ็ดสิบสาม โปรตุเกสหรือลูซิทาเนียยังคงสถานะลุ่มๆดอนๆมาอีก ห้าร้อย ปี เมื่อเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ ห้า ชาวเผ่าเยอรมนิก ที่ส่วนใหญ่คือเผ่าซูวีและเผ่าวิซิกอตได้ทำการรุกรานคาบสมุทรไอบีเรีย พวกนี้เข้ามาก่อตั้งอาณาจักรของตนเองขึ้น นอกจากนี้ยังมีชาวเผ่ากลุ่มน้อย เช่นชาวแวนดัน เผ่าซิลิงไก เผ่าฮัสดิงไก รวมถึงชาวซามาเทียอาศัยอยู่ด้วย แต่ต่อมาพวกเขาโดนจำกัดหรือโดนเนรเทศโดยชาววิซิกอต ต่อมาเมื่อเกิดการรุกรานของชาวมุสลิมขึ้นในปีคริสตศักราช เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บรรดาขุนนางที่ถูกขับไล่ออกมาอพยพไปทางตอนเหนือที่ยังไม่ได้ทำการยึดครองณที่ราบสูงแอตทูเลีย จากจุดนั้นพวกเขามีจุดมุ่งหมายในการยึดดินแดนคืนมาจากชาวมัวซึ่งส่วนใหญ่เป็นเบอร์เบอร์และชาวอาหรับจำนวนหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาไม่นานนักในการยึดคืนมา เนื่องมาจากการยึดดินแดนคืนครั้งใหญ่ของชาวคริสต์หรือรีคองควิสตา กล่าวคือในปีคริสตศักราช แปดร้อยหกสิบแปด เขาวีมาลาเปเลสเป็นผู้ยึดดินแดนระหว่างแม่น้ำมีโนและดูโรคืนมาได้ ดินแดนดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในนามโปรตุคอล เริ่มแรกนั้นโปรตุเกสเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรคาสติล กระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม จึงได้ประกาศเอกราชและได้รับรองสถานภาพในฐานะราชอาณาจักร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ในสมัยของพระเจ้าอันฟองที่หนึ่ง กล่าวคือการกำเนิดราชอาณาจักรโปรตุเกสอย่างเต็มรูปแบบในครั้งแรกนี้เริ่มต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลังการสิ้นสุดของสมรภูมิซอนมาเบเด ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างกองทัพอันฟองโซ เฮลิเก กับกองทัพของเขาเตสเทเลซาแห่งโปรตุเกส ผู้เป็นมารดา ซึ่งปฏิเสธการเป็นรัฐชาติของโปรตุเกส ทั้งนี้เพราะพระนางทรงเป็นพระราชธิดาในพระเจ้าอันฟองที่หกแห่งคาสติลและเลออน ผลของสงครามปรากฏว่ากองทัพของอันฟองโซสามารถได้ชัยชนะเหนือกองทัพของมารดาซึ่งถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดยุคแห่งการปกครองแบบเผด็จการของพระนางเทเรซา ต่อจากนั้นอันฟองโซก็ได้ดำรงพระอิสริยยศเจ้าชายแห่งโปรตุเกสอย่างเป็นทางการ และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อันฟองโซก็ได้ประกาศตั้งตนขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งโปรตุเกส ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นแห่งราชวงศ์แรกของโปรตุเกส และจากชัยชนะในสมรภูมิอุเลเกซึ่งมีชัยชนะเหนือมุสลิมในอานันดาลุส พระองค์จึงได้รับการยอมรับจากชาวโปรตุเกสในฐานะพระมหากษัตริย์แห่งโปรตุเกส ราชวงศ์ที่ปกครองโปรตุเกสราชวงศ์แรกในสมัยกลางนี้เรียกกันว่าราชวงศ์เบอร์กันดีหรือราชวงศ์อันฟองซีน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราชวงศ์เบอร์กันดีมีอำนาจในโปรตุเกสอย่างเป็นทางการ พระองค์ทรงพยายามนำอาณาจักรเข้าสู่ศาสนจักรคาทอลิกแต่พระสันตะปาปาทรงไม่ยอมรับสิทธิ์ของโปรตุเกส จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่สามก็ได้ทรงประกาศให้พระเจ้าอันฟองโซเป็นกษัตริย์แห่งโปรตุเกสซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบกษัตริย์โปรตุเกสอย่างแท้จริง จุดสิ้นสุดของราชวงศ์เบอร์กันดีเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบสาม จากการสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส เนื่องจากพระโอรสสิ้นพระชนม์แต่ทรงพระเยาว์ทำให้ทรงมีพระธิดาเพียงพระองค์เดียว เจ้าหญิงเบียทริสแห่งโปรตุเกส ซึ่งพระนางนั้นเป็นพระมเหสีในพระเจ้าจอห์นที่หนึ่งแห่งคาสติล เลโอนอร์เตเลส เดอเมเนเซส สมเด็จพระราชินีแห่งโปรตุเกส พระมเหสีม่ายของพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ในขณะนั้น ต้องดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ในนามพระราชธิดาเบียทริส ในเวลาต่อมาพระเจ้าจอห์นแห่งคาสติลทรงเรียกร้องสิทธิ์ให้พระมเหสีของพระองค์ โดยทรงหวังว่าทายาทของพระองค์จะได้ปกครองโปรตุเกสและคาสติลพร้อมกัน และทรงพยายามให้พระนางเบียทริสขึ้นครองราชบัลลังก์โปรตุเกส แต่ทางราชสำนักได้เลือกพระญาติของพระนางขึ้นครองราชย์ จึงทำให้เกิดสงครามระหว่างโปรตุเกสและคาสติลขึ้น เรียกช่วงระยะเวลานี้ว่าวิกฤตการณ์ปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ต่อมาโปรตุเกสก็มีราชวงศ์ใหม่ขึ้นปกครอง นั่นคือราชวงศ์อาวิท ซึ่งสถาปนาโดยโจอาลหัวหน้าคณะอัศวินแห่งอาวิท และได้ตั้งตนเป็นสมเด็จพระเจ้าโจอาลที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส โดยพระองค์เป็นพระโอรสนอกสมรสของสมเด็จพระเจ้าเปโดรที่หนึ่ง โดยราชวงศ์นี้ได้กำเนิดขึ้นหลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม และตามด้วยการได้รับชัยชนะของชาวโปรตุเกส ในการต่อสู้ที่อันจูบาโลตาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า โดยชนะกองทัพของสมเด็จพระเจ้าจอห์นที่หนึ่งแห่งคาสติล ซึ่งอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์โปรตุเกส หลังจากสงครามนี้สมเด็จพระเจ้าจอห์นที่หนึ่งจึงได้รับการยอมรับในฐานะกษัตริย์แห่งโปรตุเกสอย่างเป็นทางการ ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ราชวงศ์นี้นักประวัติศาสตร์ได้ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของโปรตุเกส และเป็นรัฐที่บ่งบอกถึงความมั่นคงของยุโรป โดยเฉพาะในสมัยนี้ ด้วยความอ่อนแอของพวกมัวทำให้โปรตุเกสเริ่มทำการขยายอาณาจักรเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งการขยายอาณาจักรครั้งแรกเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ในรัชสมัยของพระเจ้าโจอาที่หนึ่ง โดยสามารถเข้ายึดเซลตาแอฟริกาเหนือ แล้วจึงตามมาด้วยการริเริ่มออกสำรวจ และการล่าอาณานิคมในแอฟริกา เอเชีย และบราซิล โดยรวมกันเป็นจักรวรรดิโปรตุเกส ซึ่งรุ่งเรืองสูงสุดในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้ามานูเอลที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส และเริ่มต้นเข้าจุดเสื่อมในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าโจอาที่สามแห่งโปรตุเกส โปรตุเกสถือว่าเป็นชาติที่จุดประกายและเป็นผู้เปิดศักราชยุคแห่งการสำรวจและล่าอาณานิคมขึ้นอย่างแท้จริง ยุคแห่งการแสวงหาเป็นห้วงเวลาของการพัฒนาการที่สำคัญ ในประวัติศาสตร์ของยุโรป ความเจริญทางวิทยาการ โดยเฉพาะการรู้จักใช้เข็มทิศในการกำหนดและระบุเส้นทาง และการใช้วิธีการเดินเรือแบบใหม่ การมีแผนที่ใหม่และความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์ สาเหตุที่กระตุ้นการริเริ่มการสำรวจเกิดขึ้นหลังจากการยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลโดยชนเติร์กในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าสิบสาม ซึ่งผลมาจากเหตุการณ์นั้นทำให้จักรวรรดิออตโตมันก้าวขึ้นมามีอำนาจควบคุมการค้าขายในบริเวณนั้นและกีดกันชาวยุโรปจากการใช้เส้นทางเส้นทางสายไหมหรือการค้าไหมและการค้าเครื่องเทศรวมไปถึงเส้นทางการค้าขายผ่านทางแอฟริกาเหนือที่มีความสำคัญ สำหรับยุโรปในการเป็นเส้นทางการค้าผสมระหว่างทางบกและทางทะเลผ่านทางทะเลแดงไปยังเอเชีย การค้าที่เกิดขึ้นระหว่างตะวันตกกับตะวันออกในเวลานั้น ตกอยู่ในน้ำมือของพ่อค้าคนกลางชาวเวนิสแห่งอิตาลี ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นเหตุผลของการแสวงหาด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากเหตุผลทางด้านการค้า และเป็นเป้าหมายที่สำคัญเป้าหมายหนึ่งของการเดินทางหาเส้นทางเดินเรือใหม่ในช่วงเวลานั้น ยังมีเป้าหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ติดอยู่ในใจของชาวยุโรปนั่นก็คือการเผยแพร่ศาสนา หลังจากการเผยแพร่คริสตศาสนาไปทั่วทั้งยุโรปแล้วก็ได้เผยแพร่ไปทางตะวันออกโดยที่ถือว่าทวีปนี้ยังไม่เจริญจำเป็นต้องนำพระเข้าไปแนะนำให้ชาวตะวันออกได้รู้จัก ด้วยเหตุนี้พ่อค้าและหมอสอนศาสนาจึงมักเดินทางไปยังตะวันออก เหตุนี้ประเทศต่างๆจึงตื่นตัวในการออกแสวงหาเส้นทางการค้าใหม่ได้มีการจัดส่งนักสำรวจออกไปยังดินแดนต่างๆของโลก ประเทศที่มีบทบาทสำคัญในการออกสำรวจระยะแรกคือโปรตุเกส สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ โปรตุเกสเป็นประเทศแรกที่สนใจเรื่องการเดินเรือ ภายใต้การนำของพระเจ้าเฮนรี่ซึ่งต่อมาได้รับการถวายพระนามว่า เฮนรี่นักเดินเรือ เจ้าชายเฮนรี่ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่สามในพระเจ้าโจอาที่หนึ่งแห่งโปรตุเกส ผู้ก่อตั้งราชวงศ์อาวิด เจ้าชายเฮนรี่ทรงยุให้พระราชบิดาพิชิตเชลตา ซึ่งเป็นเมืองท่าในแอฟริกาเหนือของมุสลิม ตรงข้ามกับช่องแคบยิบรอลตาจากคาบสมุทรไอบีเรีย ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นผลทำให้ทรงมีความเข้าใจถึงผลประโยชน์ที่จะได้จากการใช้เส้นทางการค้าที่ยุติลงในทะเลทรายซาฮาราและทรงมีความสนพระทัยอย่างมุ่งมั่นกับทวีปแอฟริกาโดยทั่วไป อีกทั้งพระองค์ยังทรงมีความตื่นพระทัยเป็นอันมากกับตำนานคริสเตียนเกี่ยวกับเพรสเตอร์ เกี่ยวกับเพรสเตอร์จอห์นและการขยายตัวทางการค้าของโปรตุเกส เจ้าชายเฮนรี่ทรงสนใจเรื่องการเดินเรือ ทรงสนับสนุนให้นักเดินเรือชาวโปรตุเกสออกสำรวจตามฝั่งทวีปแอฟริกาหลายครั้ง ทรงตั้งโรงเรียนสอนการเดินเรือขึ้นในโปรตุเกสโปรดให้มีการต่อเรือขนาดใหญ่ และปรับปรุงส่วนประกอบของเรือให้ดีขึ้นเพื่อใช้ในการเดินทางไกล ต่อมาพระองค์ก็เปิดโรงเรียนสอนวิชาการเดินเรือและการต่อเรือขึ้น เจ้าชายสั่งสอนให้นักศึกษาของพระองค์ว่าโลกนี้กลมและฝึกหัดให้รู้จักใช้เข็มทิศตลอดจนสอนให้รู้จักการต่อเรือ ที่มีเสาใบสามเสาขึ้นใช้ เมื่อนักเดินเรือเหล่านี้เรียนจบแล้ว พระองค์ก็ส่งผู้ที่ฉลาดที่สุดให้เป็นผู้ควบคุมในการเดินเรือไปสำรวจฝั่งทวีปแอฟริกา ทางมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้เพื่อหาเส้นทางเดินเรือไปอินเดียให้ได้ เป็นเวลาหลายปีที่เจ้าชายเฮนรี่อบรมสั่งสอนนักเดินเรือของพระองค์ แล้วส่งให้ไปสำรวจทางเรือ นักเดินเรือเหล่านั้นได้สำรวจทำแผนที่ฝั่งทวีปแอฟริกา ลงทางใต้ถึง สองพัน ไมล์ จนถึงกับไปตั้งรกรากทำการค้าอยู่ที่หมู่เกาะปอโต ซานโต มาเดลา และค้นพบหมู่เกาะอาโซเลส ในมหาสมุทรแอตแลนติก กับหมู่เกาะเคปเวิร์ด นอกฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของแอฟริกาอีกด้วย การส่งเสริมการเดินเรือค้นคว้าของเจ้าชายเฮนรี่อย่างจริงจังนี่เอง ทำให้โปรตุเกสมีอำนาจทางเรือมากที่สุดในเวลานั้น ว่ากันว่าการก่อตั้งศูนย์ศึกษาก็เพื่อรวบรวมผู้เชี่ยวชาญทางทะเล ดาราศาสตร์ และการทำแผนที่ทางทะเล เพื่อร่วมกันค้นคว้าหาข้อมูลใหม่ๆในการเดินเรือระยะไกล คณะนักวิชาการที่เจ้าชายเฮนรี่รวบรวมขึ้นมานี้ เป็นการระดมสมองจากผู้รอบรู้สารพัดทิศมาร่วมกันระดมพลังสมองหาทางแก้ปัญหาที่ไม่เคยมีใครสามารถแก้ได้มาก่อน ความสำคัญของนักวิชาการกลุ่มนี้จึงน่าจะมีมาก และน่าจะได้รับการยกย่องกล่าวขวัญทั่วไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว กลับไม่มีการกล่าวชื่อของคณะนักวิชาการพวกนี้ คณะนักวิชาการของเจ้าชายเฮนรี่ที่เรียกกันว่าฮุนต้า นับว่าเป็นสมองของการออกสำรวจโลกของโปรตุเกสอย่างแท้จริง ศูนย์ข้อมูลของคณะนี้อยู่ที่ซาเกรส ทางใต้สุดของโปรตุเกส มีหน้าที่ตรวจสอบเทียบเคียงความรู้ใหม่ที่นักเดินเรือแจ้งให้ทราบ ตลอดจนถึงการวางแผนที่การเดินเรือตามความรู้ใหม่ และแสวงหาทางสร้างเรือที่มีความเหมาะสมที่สุด ในการเดินเรือกลางสมุทรตามความรู้ใหม่นี้ด้วย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า เจ้าชายเฮนรี่ทรงพบหมู่เกาะมาเดลาในมหาสมุทรแอตแลนติก และในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด อาโซเลส โปรตุเกส ยึดดินแดนทั้งสองที่พบเป็นอาณานิคม วันที่ แปด มกราคม ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระสันตะปาปานิโคลัสที่ห้า ทรงออกพระบัญญัติโรมานัส พอนทิเฟก ที่ระบุว่าประเทศใดที่พบที่ไกลไปจากแหลมโบฮาดอร์เป็นของโปรตุเกส ภายใน ยี่สิบ ปีของการสำรวจของโปรตุเกสก็ทำให้สามารถทำการค้าขายทาสและทองได้โดยตรงกับคู่การค้าที่ปัจจุบันคือเซเนกัล และมีการสร้างป้อมการค้าขึ้นที่เอลมินา เคปเวิร์ด กลายเป็นอาณานิคมผู้ผลิตน้ำตาลเป็นแห่งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อบาโทโลมิว ไดอัส เดินทางรอบแหลมกูดโฮป และพบว่าเป็นทางที่ใช้เดินเรือติดต่อกับมหาสมุทรอินเดียได้จากด้านมหาสมุทรแอตแลนติก และฝั่งทะเลเคเนียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัตโก ดากามา เดินทางไปถึงอินเดีย ในปี หนึ่งพันห้าร้อย เปดู อันวาเลส กาบัน นักเดินเรือชาวโปรตุเกสก็พบฝั่งทะเลอเมริกาใต้โดยบังเอิญ และเมื่อเป็นผู้เดินทางสำรวจไปพบ เขาจึงยึดบราซิลเป็นอาณานิคม นโยบายที่เคยเป็นการสำรวจเพื่อการค้าจึงเริ่มเปลี่ยนไปเป็นการสำรวจเพื่อแสวงหาอาณานิคม เมื่อได้รับการพิทักษ์จากสเปน ผู้เป็นคู่แข่งโดยสนธิสัญญา ทอเดซิลลาส โปรตุเกสก็ดำเนินการสำรวจและการยึดอาณานิคมต่อไป และเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เดินทางไปถึงและติดต่อค้าขายกับญี่ปุ่น ในรัชสมัยของพระเจ้ามานูเอลที่หนึ่ง ราชบัลลังก์โปรตุเกสก็ดำเนินโครงการที่จะควบคุมดินแดนและเส้นทางการค้าขายที่พบมา ยุทธวิธีแผนการนี้คือการสร้างป้อมตามเมืองท่าลายทาง เพื่อที่จะใช้ในการควบคุมเส้นทางการค้าขายหลักทางตะวันออก ฉะนั้นป้อมและอาณานิคมจึงได้รับการก่อตั้งขึ้นบนอาณานิคมโกโคส ตลอดระยะเวลาร่วมร้อยปีของการครอบครองน่านน้ำจากโปรตุเกสถึงอินเดียและเอเชียแทบทั้งหมด ส่งผลให้ลิสบอน อันเป็นเมืองหลวงของโปรตุเกสมีความเจริญอย่างสูงสุดในช่วงเวลาดังกล่าว เรือสินค้าซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเทศจากโลกตะวันออกเข้ามาเทียบท่าอย่างคึกคัก และที่สำคัญ ผลกำไรที่ได้ก็มหาศาลไม่น้อยหน้าไปกว่าการค้าทองคำและการค้าทาส ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ